ลองนึกภาพคุณและเพื่อนสนิทกำลังเดินทางโดยเครื่องบินไปท่องเที่ยวในประเทศหนึ่ง ซึ่งคุณวางแผนการเที่ยวมาอย่างดี และคิดว่ามันจะต้องเป็นทริปที่สนุก แต่ทันใดนั้นเองเครื่องบินลดระดับอย่างรวดเร็ว โดยที่มันยังไม่ถึงจุดหมาย สัมภาระต่างๆตกลงมาจากด้านบน จากนั้นคุณได้ยินเสียงบางส่วนของเครื่องบิน ชนกระแทกเข้ากับภูเขา ทำให้ปีกและส่วนหางขาดหายไป คุณตกลงสู่พื้นโลก แต่มีปาฏิหาริย์คุณยังมีชีวิตอยู่ ที่ที่เครื่องบินตกนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก รอบๆตัวคุณไม่มีอะไรนอกจากภูเขา ไม่มีพืชไม่มีสัตว์อะไรเลย จนในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไป คุณรู้สึกหิวจากการขาดอาหารเป็นเวลาหลายวัน จนกระทั่งเพื่อนของคุณบอกคุณว่า ฉันจะกินนักบิน และเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจริง นี่คือเคสของเครื่องบินอุรุกวัย Air Force Flight ห้าเจ็ดหนึ่ง ที่ตกในประเทศชิลี และการเอาชีวิตรอดของผู้โดยสารที่รอดตายหลังจากที่เครื่องบินตก ทีมรักบี้ของเมืองมอนเตวิเดโอ ประเทศอุรุกวัย เตรียมตัวเดินทางเพื่อไปแข่งขันนัดสำคัญที่ประเทศชิลี แต่เนื่องจากการบินโดยสายการบินเชิงพาณิชย์มีราคาแพง พวกเขาจึงหาทางเลือกที่ถูกที่สุด นั่นคือการเช่าเครื่องบินของกองทัพอากาศ สิ่งที่พวกเขาไม่รู้เลยนั่นคือ พวกเขากำลังจะเดินทางด้วยเครื่องบิน Fairchild เอฟ เอช สองสองเจ็ด ดี ที่ผลิตในอเมริกา ซึ่งมีนักบินหลายคนมองว่ามีปัญหาจากเครื่องมีน้ำหนักมาก และเครื่องยนต์ค่อนข้างอ่อนแอ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศ สองห้าหนึ่งห้า ทีมนักรักบี้ สมาชิกครอบครัว นักบิน และพนักงานบนเครื่องบินรวมทั้งหมด สี่สิบห้า คน ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองซานติเอโกในชิลี การเดินทางมีอุปสรรคจากพายุรุนแรงเหนือเทือกเขาแอนดีส กัปตันจึงแวะพักที่เมืองเมนโดซาประเทศอาร์เจนตินา ก่อนที่จะเดินทางออกไปยังเมืองซานติเอโกของชิลีในวันต่อมา ถึงแม้ว่าจะมีเส้นทางตรงที่สามารถบินจากเมืองที่พวกเขาหลบพายุอยู่ได้ แต่ต้องบินผ่านเทือกเขาที่มีความสูงถึง เจ็ดพันหกร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย เมตร ซึ่งใกล้เคียงกับความสูงที่เครื่องบินลำนี้สามารถบินได้ และเนื่องจากเครื่องบินบรรทุกผู้โดยสารและสัมภาระเต็มลำ กัปตันจึงวางแผนที่จะบินอ้อมในลักษณะยูเทิร์น โดยบินลงไปทางทิศใต้ เมื่อผ่านเทือกเขาแล้วจะบินไปทางทิศตะวันตก ก่อนที่จะบินกลับขึ้นไปยังทิศเหนือ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม พวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง บรรยากาศในเครื่องบินเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ลูกรักบี้ถูกโยนไปมา มีแต่เสียงหัวเราะ แต่ไม่นานความวุ่นวายในห้องผู้โดยสารก็เริ่มขึ้น ในตอนแรกไม่มีใครสนใจ แต่มีคนชี้ให้เพื่อนๆดูว่าภูเขาอยู่ใกล้กับเครื่องบินมาก เหมือนมันอยู่ข้างนอก และนั่นคือเรื่องจริง สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือนักบินและผู้ช่วยนักบินทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง สภาพอากาศในตอนนั้นมีเมฆมาก บดบังวิสัยทัศน์ ทำให้มองไม่เห็นพื้นด้านล่าง นักบินผู้ช่วยเข้าใจผิด คิดว่าเครื่องบินอยู่ใกล้สนามบินแล้ว จึงติดต่อกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ ว่าพวกเขาจะไปถึงสนามบินภายในหนึ่งนาที แต่จริงๆแล้วพวกเขายังอยู่ห่างถึง สิบเอ็ด นาที และยังบินอยู่บนภูเขา เมื่อพวกเขาลดระดับการบินเพื่อจะลงจอด ก็เจอกับหลุมอากาศทำให้เครื่องบินถูกเหวี่ยงขึ้นลงไปมา และในที่สุดก็ตกลงไปหลายร้อยฟุตจนหลุดออกมาจากก้อนเมฆ ในตอนนี้เองนักบินมองเห็นสันเขาอยู่ข้างหน้าของพวกเขา จึงพยายามดึงเครื่องบินขึ้น แต่มันก็สายเกินไป ปีกขวาและหางของเครื่องบินชนเข้ากับสันเขาทำให้ส่วนท้ายรวมถึงที่นั่งสองแถวสุดท้าย พร้อมผู้โดยสารสามคน ต้นหนเครื่องบิน และสจวตสูญหายไปพร้อมกับหาง จากนั้นเครื่องบินได้บินตกไปชนกับภูเขาอีกลูกหนึ่งทำให้ปีกด้านซ้ายหลุดออกมา เหลือเพียงแต่ลำตัวส่วนหน้าของเครื่องเท่านั้น เครื่องบินที่เหลืออยู่ตกลงไปบนพื้นดินที่ปกคลุมด้วยหิมะ แล้วถลายจนไปชนเข้ากับสันเขาอีกลูกหนึ่ง เครื่องจึงหยุด แรงชนทำให้ที่นั่งหลุดออกจากพื้น และพุ่งไปทับกันด้านหน้าห้องโดยสารของนักบิน มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่มีคนรอดชีวิตจากเครื่องบินตกครั้งนี้ จากผู้โดยสารทั้งหมด สี่สิบห้า คน มี สิบสอง คนที่เสียชีวิตทันทีที่เครื่องบินชนภูเขาหรือปลิวออกจากด้านหลังของเครื่อง ศพบางส่วนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ มีหิมะปกคลุม และอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ส่วนผู้รอดชีวิตทั้งหมดมีทั้งกระดูกหักหรือถึงขั้นสาหัส ก่อนที่จะไปรับชมสิ่งที่เหลือเชื่อที่จะเกิดขึ้นต่อไป หากชอบชมวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะคะ อากาศบนเขาหนาวจัดและมีอากาศบางเบามากที่ระดับความสูงระดับนี้ทำให้หายใจลำบาก คืนแรกอากาศหนาวจัดถึงลบสามสิบองศาเซลเซียส ผู้รอดชีวิตเบียดเสียดกันเข้าไปในลำตัวของเครื่อง และพยายามปิดช่องว่างด้วยกระเป๋าเดินทาง พวกเขาคิดว่าปฏิบัติการกู้ภัยจะตามหาพวกเขาเจอ และนี่จะเป็นเพียงแค่คืนเดียวที่พวกเขาจะติดอยู่บนภูเขา แต่พวกเขาคิดผิด เนื่องจากเครื่องบินมีสีขาวและอยู่ท่ามกลางหิมะทำให้ไม่สามารถมองเห็นได้จากทางอากาศ ในคืนแรกนั้นเองมีผู้เสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บอีกห้าคน ในวันรุ่งขึ้นเริ่มมีการสำรวจผู้บาดเจ็บและผู้รอดชีวิต นักบินได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนนักบินผู้ช่วยที่ทำให้เครื่องบินตก ถูกพบว่าติดอยู่กับที่นั่งโดยมีซากปรักหักพังทับอยู่ แต่ก็ยังมีชีวิตรอด เขาบอกพวกผู้รอดชีวิตว่าเขามีปืนพก และขอให้ช่วยยิงเขาเพื่อหยุดความเจ็บปวดเหล่านี้ พวกผู้รอดชีวิตไม่ได้ทำตามคำขอ ในที่สุดแล้วนักบินผู้ช่วยก็เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นาน ตอนนี้พวกเขาต้องการอาหาร เพราะอยู่ในระดับความสูงที่มีอุณหภูมิเย็นจัด ร่างกายจะเผาผลาญแคลอรี่อย่างรวดเร็ว เพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่น กระเป๋าเดินทางทั้งหมดจึงถูกตรวจค้น โดยรวมแล้วมีช็อกโกแลตอยู่แปดแท่ง หอยแมลงภู่หนึ่งกระป๋อง แยมสามขวด อัลมอนด์หนึ่งกระป๋อง ลูกอมและไวน์ สองถึงสาม ขวด ผู้รอดชีวิตจึงจัดทำแผนการแบ่งปันส่วนทันที แต่ละคนแทบจะไม่ได้อะไรเลย หลังจากที่ต้องแบ่งกับคนจำนวนมาก และพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหน แต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีน้ำดื่มจากการละลายหิมะใส่ในขวดไวน์เปล่า เมื่อวันคืนผ่านไปมีคนตายมากขึ้นเรื่อยๆและที่แย่ไปกว่านั้นพวกเขาได้ยินว่าการค้นหาพวกเขาถูกยกเลิกจากทางวิทยุทรานซิสเตอร์ที่พวกเขาเจอในซากปรักหักพัง ในวันที่สิบนันโดที่ฟื้นจากอาการโคม่าและสูญเสียแม่และน้องสาวไปบอกกับเพื่อนว่าฉันจะกินนักบิน ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดของผู้รอดชีวิตอีกหลายคน พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นต้องยอมกินเพื่อนของพวกเขาหรือไม่ก็ยอมตายเพราะบนภูเขาไม่มีพืชผักหรืออาหารใดๆเพื่อให้มีชีวิตรอดและกลับไปพบครอบครัวอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องทำ ผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดคนเริ่มกินเนื้อและอวัยวะต่างๆของนักบิน ในกลางดึกของวันที่สิบเจ็ดภัยพิบัติก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งพวกเขาได้ยินเสียงดังเหมือนกับเสียงม้าที่วิ่งเข้ามาหาพวกเขา มันคือหิมะถล่ม หิมะถล่มผ่านรูบนเครื่องบินเข้ามาอัดแน่นอยู่ในลำตัวของเครื่องที่พวกเขาอาศัยอยู่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างตะเกียกตะกายหาอากาศหายใจและค้นหาเพื่อนฝูงมีผู้เสียชีวิตอีกแปดคนส่วนที่เหลือถูกฝังอยู่ในหิมะแทบไม่มีอากาศหายใจเป็นเวลาสามวันก่อนที่หิมะจะละลายหมดไปจากตัวเครื่องจากนั้นคนที่เหลือเริ่มออกสำรวจพื้นที่รอบๆโดยพวกเขาทำรองเท้าสำหรับเดินหิมะและแว่นตากันแดดชั่วคราวเพื่อป้องกันแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ สำหรับพวกเขาทางเลือกเดียวในตอนนี้คือหาทางออกจากภูเขา พวกเขารู้ว่าชิลีอยู่ทางตะวันตกและจำได้ว่านักบินบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากจุดหมายปลายทางแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขายังอยู่ห่างจากถนนที่ใกล้ที่สุดถึงห้าสิบเก้ากิโลเมตร พวกเขาตัดสินใจตุนเนื้อมนุษย์ไว้เพื่อออกเดินทางและมีเพียงผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะได้ไป นันโด โรเบโต และแอนโทนิโอ คือผู้ที่ถูกเลือก ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางมีชายคนหนึ่งได้เย็บถุงนอนให้พวกเขาด้วยฉนวนของเครื่องบินและลวดทองแดงเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาแข็งตายระหว่างทาง พวกเขาใช้เวลาสามวันในการปีนภูเขาลูกแรกนันโดคาดหวังว่าจะได้เห็นหุบเขาสีเขียวจากยอดเขานั้นแต่สิ่งที่เขาเห็นคือมีเทือกเขามากขึ้น แอนโทนิโอจึงตัดสินใจเดินกลับไปยังเครื่องบินแล้วมอบอาหารส่วนของเขาให้กับเพื่อนๆในวันที่แปดของการเดินพวกเขาเกือบจะหมดแรงเพราะความเหนื่อยล้าแต่ก็พบกับแม่น้ำเห็นสีเขียวโผล่พ้นหิมะที่กำลังละลายและที่สำคัญที่สุดพวกเขาเห็นชายคนหนึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำแต่ไม่สามารถข้ามไปอีกฝั่งเพื่อไปหาเขาได้ คืนนั้นพวกเขานอนที่นั่นและเช้าวันรุ่งขึ้นชายคนนั้นก็กลับมาเขานำกระดาษและปากกามาด้วยเขามัดพวกมันไว้กับก้อนหินแล้วโยนข้ามแม่น้ำไป นันโดเขียนไว้ในกระดาษว่าพวกเราคือผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินตกเราไม่มีอาหารไม่มีแรงเดินได้อีกต่อไปและยังมีผู้รอดชีวิตที่เหลือรออยู่บนภูเขาและโยนกระดาษโน้ตนี้กลับไป ชายคนนั้นจึงรีบขี่ม้าไปขอความช่วยเหลือโดยใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะถึงในเมือง และในที่สุดในวันที่สิบ นันโดและโรเบโตก็ถูกกองทัพรับตัวขึ้นมา ในไม่ช้าเฮลิคอปเตอร์ก็พานันโดไปหาเพื่อนๆ ในวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ผู้รอดชีวิตทีมแรกถูกช่วยเหลือออกมา และในวันที่ เจ็ดสิบสอง คนที่เหลือก็ได้ออกมาจากเทือกเขานั้น ทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ในที่สุดทุกคนก็หายดีและมีชีวิตรอด จากนั้นมีข้อกังขาจากสาธารณชน ว่าทำไมพวกเขายังมีชีวิตรอดโดยไม่มีอาหาร และรูปถ่ายที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายไว้ได้ ก็ปรากฏให้เห็นซากมนุษย์ที่เหลือเพียงกระดูก ผู้รอดชีวิตยอมรับสิ่งที่พวกเขาทำ และถูกหลายคนประณามว่าพวกเขาเป็นพวกป่าเถื่อนกินมนุษย์ นันโดกล่าวในภายหลังว่าการกินเนื้อมนุษย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทางเลือกสุดท้าย และผู้มีชีวิตรอดทั้ง สิบหก คนตัดสินใจว่าพวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อมีชีวิตอยู่ และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงลงมาจากภูเขาได้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำแบบเดียวกันหรือไม่คะ และนี่คือเหตุการณ์เครื่องบินตกในประเทศชิลี และการเอาชีวิตรอดของผู้โดยสารที่รอดตาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ